อ๋อเขาเขาจะขึ้นแต่รถเขาเตี้ยโอ้รู้เราก็วนตามเขาด้วย
คันนู้นไม่แรงกว่า
อันนู้นก็ต้องม้วนเลยแหละนี่ขึ้นทางนี้ได้ทางนู้น
ในรถพ่อใหญ่กว่าเพื่อนเลย
รับยังพอใจแล้วครับ
รับขอบฟ้า
พอใจแล้ว
รับขอบฟ้าแล้วขอบคุณมากเลยแบบสุดยอด
อ่ะ ถ่ายถ่ายวิดีโอใช่ไหม
ครับ
นี่ฮะเราจะมาสาธิตกัน โอเคฮะแนะนำตัวอีกทีหนึ่งผมโตโต้นะฮะจาก Krabi Photo Club นะฮะ เราจะมาสาธิตวิธีการถ่ายในเวลากลางคืน โดยใช้แสงแฟลชเข้ามาช่วยนะฮะ ขั้นแรกเนี่ย เราต้องเข้าใจก่อนว่า ไอ้แสงแฟลชที่เราใช้เนี่ย มันต้องใช้ค่า F ในการเพิ่มหรือลด ส่วนที่เราเห็นวิวเนี่ยลองลองซูมไปที่วิวนะฮะ ที่ที่เห็นพวกพวกวิวอย่างนี้เนี่ย ค่าที่จะให้วิวออกมาสว่างหรือมืดเนี่ย มันขึ้นอยู่กับค่า shutter speed ซึ่งตอนนี้เราใช้โหมด M นะฮะ ดูที่กล้องใช้โหมด M แล้วก็เอา info ขึ้นมา เราเราวัดไปว่า เฮ้ย ไอใช้ชัตเตอร์เท่าไหร่ถึงถึงจะได้ไอตรงเนี้ยที่เหมาะสม ที่ตรงนี้มันร้อยร้อยยี่สิบห้าใช่ไหม ไฟแฟลช สี่จุดศูนย์ศูนย์ คราวนี้คราวนี้เรา เราก็มาตรงนี้นะฮะ สมมติว่า
ไม่เป็นไรครับไม่ใช่เลนเรา
สมมุติว่าเราจะถ่ายเนี่ย ก็อัดยิงแฟลชเข้าไปเลย แต่จะทำให้ภาพที่ได้เนี่ยแข็งกรอบนะฮะ เนี่ยภาพภาพที่ได้มันก็จะแข็งกรอบอย่างนี้ แต่ภาพภาพที่ถ่ายมาเนี่ย ที่ที่ที่เป็นอย่างนี้เนี่ย
ขนาดแนวนี้มาก
ที่ถ่ายออกมาได้เนี่ยเพราะว่า เพราะว่าเราใช้แสงสะท้อน จาก reflect อีกครั้งหนึ่ง นึกนึกนึกออกไหมฮะ
นี่เห็นไหมหลังสวยหน้าขาวเนี่ยผ่านเลยเนี่ยลูก อ๋อ reflect ไม่ใช่แฟลชเหรอ
แฟลชครับ โอเคฮะคือจบเท่านี้นะฮะสำหรับ tutorial คือจำไว้ว่าไฟแฟลชเนี่ยให้ใช้ F ควบคุมส่วนไฟข้างหลังที่ที่เรียกว่า ambient เนี่ยให้ใช้ shutter speed ควบคุมขอบคุณมากครับ
ดูหัวใจ
โยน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 ไปฝั่งนู้นมันจะติดหน้าอ่าโอเคพร้อมหนึ่งสองสามไป
ไม่ทัน
คือ
สวยมากอ๋อ
คือตอนแสงมันโดนสีทองมันก็ออกมาแสงสีทอง อันนี้โดนแสงสีเงินมันก็ออกเป็นแสงแสงสีขาว
เดี๋ยวถุงนี้นะ อีกรูปหนึ่งค่ะ หนึ่งสองสาม ไม่ทันเลย
พี่นัท
ไปแล้ว เป็นบีข้าพเจ้า
หนึ่งสองสาม
หลุดหมด
เดิมนะเดิมนะ
กัดหมดเลย
จัดจัดจัด
ไม่มันกัดไม่เข้าเลย
อ่าหนึ่งสอง
อ่าหนึ่งสอง
จะล้มจะล้มจะล้มใครอะไรหุบหุบล้มก่อนหุบล้มก่อน
ล้มปักเลยปักกระถินเลยปักลงไปเลย
ติดเลยนะ
ต้องเปลี่ยนตาท้ายแต่แฟลชมันก็ไม่ตรง
มันตัดได้ขึ้นไปได้บ้างเออติดแน่นอน
ร้อนอีก
ติดแน่นอน
ยิงรัวไงมันก็งั้น
โอ้โหตุ๊ดตบลงมา ได้เป็นดี
ไอ้บนเรือนู้นก็จะงงว่าแสงอะไรวะตรงนั้น
ทีนี้เขาจะขึ้นมายิง
อ่ะอย่าอย่าพูดอย่างนั้น
ขอช็อตนึง
ได้แล้วภาพที่พอใจแล้ว จะได้ portrait เลย
ขอช็อตนึงฮะ
โอเคครับ
ทีมงานทีมงานเดอะสตาร์
ทีมงานเดอะสตาร์
หนึ่งสองสาม ทีมงานเดอะสตาร์รอบสอง
เอ้ยบังแฟนให้น้อง
หนึ่งสองสาม ทีมงานเดอะสตาร์รอบสาม โอ้โหรัวรัวรัวมากรัวมาก
ตาบอดได้ครับเจอแฟลชเข้าไปมาก
ถ่ายไปแล้วเกือบ
เดี๋ยวก็ไม่มาอีกหรอก
วันนี้
คนนี้คนนี้ สวยงาม มากถึงมากที่สุด
ถึงโคตร
นี่ฮะภาพที่ได้จากการสาธิตนะฮะ นี่
อ๋อทำวิดีโอใช่ไหม
ภาพที่ได้ที่แสงมาจะจะได้แบบนุ่มนุ่มนวลฮะสองคำนี้ผิดฮะ
ร้อน มาฝรั่งจืดมาแล้วมั้ง
จบที่เรียกเพียงแค่นี้
นี่ไงยิ้มต้องยิ้มแบบอย่างเงี้ยยิ้มแบบ
เรียบร้อย
ฟ้าฟ้าเป็นใจมากวันนี้
ลบบ้างแล้วลบไปสอง
แต่ก็ ทำ เอส ดี อาร์ ดีกว่า
โอเคไหมครับป๊อก มาเดี๋ยวกู
โต้โต้ถ่ายทำ เอส ดี อาร์ ดิ ตอนหนึ่ง
ไม่ต้องไม่ต้อง
มืดนี่
ไม่ต้อง ป๊อกเอาไหมป๊อก
เบื้องหลังไง
เอาไหม
เอาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ ชัตเตอร์ร้อยร้อยร้อยยี่สิบห้า เอฟ สี่ ชัตเตอร์ร้อยยี่สิบห้า เอฟ สี่คูณ
เลยแต่ได้หลับตา
หนึ่งสอง
สาม
โดนเท้าบังพอดีเลย
นี่
บังถอยไหนบัง
อ้าวไง ไงเอาเร็วเร็วถ่ายถ่ายเรื่อยถ่ายเรื่อย
ตีนะตีจะตาบอดเนาะ
มึง
ไม่เป็นไร
เออ ระวังระวังอ่ะ
หนึ่งสองสาม
มึงวีอย่าไปอยู่ตรงนั้น
ลองลองหมุนกล้องดูหมุน แล้วก็หมุน เออ
ทางนี้ปะ
เออนี่แหละโอเค
ครับหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
ให้จัดจัดจัดตัวแบบอยู่ทางขวา
โอเคหนึ่งสองสาม
มากไป อีกทีเอาแล้วนะพอแล้วพอแล้ว
ลืมยิงแปดห้ากลางคืนลองดูดิ อาการไหน
สองสาม
โอ้โหตา
มากไป
แอบใช้ทางนู้น
มากมากไปเนี่ย
มากมากไป
สี่แล้ว
ติดกระโปง
แอบแอบเราแอบใช้
แอบได้ครับแอบได้ครับ
อ่าหนึ่งสองครับ
ตัวนี้ใครใครมีแฟลชนะครับขอแนะนำให้หมุนหา reflex ผม
อ่าหนึ่งหนึ่ง
F F หนึ่งร้อย F ไอ้ชัตเตอร์ร้อยเดียวชัตเตอร์ร้อยเดียว F สี่ ครับ
โอเค
หมุนหมุนหมุนหา reflex ทางนี้นะ
หมุนหา reflex
หนึ่งสอง
ไอโต้ร้อยเดียวพอไหมเนี่ย สี่ร้อยดิ
เออ ครับผมถอยมาลูกถอยมาลูกไปเกี่ยวถอยเลยลูก
ลูกไปเกี่ยวถอยเลย
ทิ้งลูกเลย
ไปครับไฮรี่ถอยเลยลูกถอยออกไปเลย ระยะแปดห้ากำลังดีเลย
นี่
เย้แค่นี้แปดห้าถึงแปดนะ
หนึ่งจุดแปด แต่นี่ถอยคิดแต่คิดแต่น้อยเพื่อนก็อยู่ตรงนั้นเราไปทะลิ้วเลยนะ
ถ่ายแล้วได้ได้ภาพที่ต้องการมุมนี้ไม่สวย เมฆเมฆดำ
เอาอย่างนี้ไหม